สายข้าวแกงปักษ์ใต้ไม่ควรพลาดครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอครับ ร้านข้าวแกงปักษ์ใต้ก่อนถึงซอยอัลไลครับ วิ่งมาจากสี่แยกปากร่วมนะ บอกเลยว่าตรงนี้นะครับ เลี้ยวเข้าไปในซอยนะฮะ เป็นไงฮะ นี่หน้าตาร้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าใครที่ชอบสายรสจัดๆ นะครับ สายข้าวแกงปักษ์ใต้ ร้านนี้เลยครับ มีตั้งหลายอย่างนะครับ แกงปลาดุกก็มี คั่วกลิ้งก็มี กระดูกอ่อนก็มีครับ บอกเลยว่าน่ากินมากๆ หมูหวานก็มีนะครับผม วันนี้ผมก็เลยจัดคั่วกลิ้ง แกงปลาดุก แล้วก็หมูหวานนะครับ แล้วก็เพิ่มข้าวนิดนึงก็จะประมาณนี้ฮะ บอกเลยว่าจุกๆ เลยฮะ ราคาก็อยู่ประมาณ 60-70 บาท ราคาเป็นกันเองครับ บอกเลยว่าราคาเขาโอเคนะครับ กับอาหารที่เขาได้ตรงนี้นะครับ เป็นไงฮะ ฉ่ำๆ แบบนี้เลย และยังไม่หมดแค่นั้น เขามีฟรีนะครับ ผักน้ำพริกให้ด้วยนะครับ แตงกวาก็สดๆ แบบนี้เลยครับ น้ำพริกก็แบบว่าน่าทานมากๆ ครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยนะ ข้าวแกงปักษ์ใต้นะครับ น่ากินมากๆ เลยครับ